สลามอะลัยกุมชาว Facebook แล้วก็สลามชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้มาเจอกับดาด้านะคะ วันนี้ดาด้าก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ล้างหน้าของดาด้าใช้ประจำวันนั่นเองว่าดาด้าใช้อะไรสบู่ดาด้าก็ใช้นะคะ จะมีสองตัวที่ใช้นะคะ เดี๋ยว เปิดห้องน้ำก่อน นี่ไงไหนแล้ว วันนี้ก็จะเป็น โฟมล้างหน้านะคะ เป็นโฟมล้างหน้าราคาไม่กี่บาทเอง แต่รู้สึกว่าใช้ตัวนี้มันผิวหน้าเราจะดีมาก แล้วก็ลดสิวด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันช่วยให้หน้าเราขาวด้วยขาวใสอ่ะ เราจะลดปัญหาพวกจุดด่างดำแล้วก็สิวต่างๆนะคะ ตัวนี้ราคาหลอดเนี่ย 20 บาท ดาด้าก็ขายที่ร้านนะคะ ขาย ร้านของชำทั่วไปนะคะดาด้าขาย 120 บาท แต่ไม่รู้ว่าหลอดใหญ่เขาขายเท่าไหร่ดาด้าขายหลอดเล็กเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็โฟมแล้วก็สบู่ที่ เป็นแบรนด์ของดาด้าเองนะคะ แล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าตามท้องตลาดทั่วไปนะ ถ้าใครที่อยากจะ เลือกโฟมนะคะก็อยากจะเลือกโฟมแบบ เหมือนดาด้านะคะ ก็สามารถซื้อตามท้องตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีในซูเปอร์แบบ ซูเปอร์ทั่วไปอ่ะ ก็หาซื้อได้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ดาด้าใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นของชิเซโดนะคะ ชิเซโดก็เนี่ยตัวนี้ก็รู้สึกว่าหน้ามันไม่ค่อยสะอาดนะคะ หน้ามันไม่สะอาดหมดจดอ่ะ มันจะรู้สึกว่าหน้าเราลื่นๆอ่ะมันจะมีเหมือนแบบ ไม่เราล้างไม่สะอาด แต่โฟมตัวนั้นนะโฟมไบโอนิกอ่ะ บางทีไม่ได้ใช้ remover เช็ด ผิวหน้านะคะ ก็บางทีขี้เกียจแล้วก็จะใช้โฟมตัวนั้นล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็ออกจากบ้านนะคะ บางทีก็ ใช้มั่ง remover บางที remover เนี่ยสำคัญเลยคือเป็น เขาเรียกอะไรเครื่องสำอางที่เช็ด ทำความสะอาดผิวหน้า เช็ดไอ้พวก อะไรอะครีมอะไร อายไลเนอร์ blush on ปัดแก้มลิปอะไรอย่างนี้นะคะ มันสำคัญมาก ถ้าเราไม่เช็ดให้สะอาดผิวหน้าเราก็จะมีไขมันอุดตันหรือสารที่ติดอยู่ในรูขุมขนนะคะ จะทำให้เป็นสิวอุดตันได้นะคะ แต่ก็คือโฟมล้างหน้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องใช้นะคะ บางทีดาด้าใช้อย่างสมมติว่าใช้โฟมไม่สะอาดแล้วก็ ล้างสบู่ อีกตัวเป็นก็คือว่า double ไปเลยนะคะ จะได้แบบว่าหน้าเราจะได้รู้สึกว่าสะอาดแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าดาก็จะมี คลิป ถ่ายการเช็ดเครื่องสำอางออกนะคะ ใช้ตัวไหนบ้างที่ดาด้าใช้อยู่นะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไป ทำธุระก่อนนะคะ บ๊ายบาย วันนี้สวัสดีกุ้ง